สวัสดีครับ ทุกท่านครับโค้ชทรายจะใช้คลิปนี้นะครับ มาบอกเล่าเรื่องราวว่าทำไมโค้ชทรายคนนี้ถึงเลือกที่จะมาทำธุรกิจแพลตฟอร์มใหม่ที่เรียกว่าแอป Metang นะครับนั่นนะครับโค้ชทรายอยู่ในวงการเทรดเดอร์ Forex นะครับ full time มาตลอด หก ปีเต็มนะครับ วันนี้ครับถือว่าประสบความสำเร็จในธุรกิจ Forex แล้วเรียบร้อยทำไมคนอย่างโค้ชถึงมาเลือกจะทำธุรกิจหรือแพลตฟอร์มใหม่ที่ชื่อว่าแอป Metang เพิ่มด้วย นั่นแสดงว่าโค้ชมองเห็นความคุ้มค่าครับ และความเป็นไปได้ของธุรกิจนี้ครับ นั่นนะครับ วันนี้แพลตฟอร์มแอป Metang บางคนสงสัยลังเลข้องใจว่ามันเป็นธุรกิจขายของใช่หรือไม่นะครับ ตอบไปเลยครับว่าไม่ใช่ครับ โค้ชไม่ชวนทุกคนมาขายของแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ครับ แต่ธุรกิจแอป Metang แพลตฟอร์มใหม่นี้นะครับ เราเชิญชวนทุกคนมาเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มใหม่ที่ชื่อว่าแอป Metang ครับ เรามาซื้อแพลตฟอร์มใหม่นะครับ และแพลตฟอร์มนี้นะครับ จะทำรายได้ในรูปแบบของเขาให้เราได้แน่นอน และที่สำคัญที่สุดครับ เป็นธุรกิจที่ถูกต้องตามกฎหมายครับ มีสคบรองรับครับ สินค้าทุกตัวในแอป มีอย.ทุกตัวครบครับ ตรวจสอบได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ให้ทุกท่านมั่นใจได้นะครับนะและที่สำคัญครับ การลงทุนนะครับ เพราะว่ามันเป็นธุรกิจไง มันจึงมีการลงทุนแน่นอนครับ การลงทุนที่นี่ครับ น้อยและครั้งเดียวจบ สองพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แถมจะได้อาหารเสริมอีกหนึ่งชุดไปรับประทานนะครับ วันนี้ครับโค้ชไม่เคยกลัวเลยครับ ที่จะต้องลงมาทำงานแบบนี้ทุกวันทุกวันทุกวันนะครับ แล้วมันเหนื่อยไหมเหนื่อยครับ แต่มันเหนื่อยแล้วคุ้มเนี่ยครับชอบตรงนี้ไม่กลัวเหนื่อยแต่กลัวไม่คุ้มนะครับงั้นโค้ชมั่นใจว่าเมื่อทำแล้วมันคุ้มโค้ชเลยตั้งใจทำเต็มที่ครับ วันนี้มีคนไม่เข้าใจโค้ชครับ มีคนสงสัยครับ มีคนลังเลครับ ไม่เป็นไรครับ โค้ชมีที่อย่างเดียวครับ คือทำให้เห็นครับสำเร็จให้ดูก่อนครับ เพราะในทีมงานณวันนี้นะครับ คนที่ตามเข้ามา เขาต้องการเห็นใครสักคนหนึ่งประสบความสำเร็จชัดเจนนะเพื่อเป็น role model หรือแบบอย่างที่ดีให้เขา โค้ชขอเป็นคนนั้นครับ วันนี้ครับโค้ชทำมา สิบ กว่าวันครับ รายได้รวมณขณะนี้ครับ หนึ่งแสนสามหมื่น กว่าบาทครับ ถือว่าวันนี้โค้ชได้เป็นแบบอย่างที่ดีให้ท่านแล้วครับ และโค้ชได้พร้อมที่จะส่งต่อนะครับ ระบบการทำงานที่ดีและง่ายให้กับทุกท่านครับ เพราะที่นี่นะครับแอปพลิเคชัน Metang นั้น เราทำงานผ่านมือถือแค่เครื่องเดียวครับ มีมือถือครับ มี Facebook ครับ มี ไลน์ ครับ และมีเงินลงทุนก้อนแรกครับ สองพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทครั้งเดียวครับ และสุดท้ายต้องมีใจครับ ไม่มีใจไม่ต้องมานะครับนะ โอเค เมื่อท่านเข้ามาแล้ว เรามีโรงเรียนสอนธุรกิจให้ท่านเรียบร้อยครับ ท่านแทบไม่ต้องทำอะไรเลยครับ แค่มาเรียนรู้และทำตามในโรงเรียนสอนธุรกิจที่เขาตั้งขึ้นมา ชื่อว่า How to มีตังนะครับ นะการทำงานของเราง่ายมากครับ เราโพสต์คอนเทนต์ลงในโซเชียลเช่น Facebook ไอ จี นะครับ เกิดมีคนสนใจซ้ำเป็นธุรกิจ เพราะเราบอกแล้วเราไม่ได้มาขายของ เรามาขายธุรกิจ เรามาขายแพลตฟอร์ม เขาก็กดสนใจกดลิงก์เข้ามาครับ มาในกลุ่มไลน์เราก็ให้ข้อมูลเรื่องธุรกิจให้เขาให้เขารับฟังรับฟังเป็นการคัดกรองคนครับจาก Facebook จาก ไอ จี ครับ มาในกลุ่มไลน์พอเขาเข้ามารับฟังเสร็จแล้วปุ๊บเขาไม่สนใจเขาก็แค่กดออกจากกลุ่มไลน์ไป แต่ถ้าหากเขาสนใจเฮ้ยเจ๋งดี เหมือนที่เราสนใจเขาก็แค่กดเข้ามาเพื่อจะอัปเกรดนะครับในการเป็นนักธุรกิจเช่นเรา โดยการซื้อผลิตภัณฑ์ไปบริโภคและไปใช้หนึ่งชุดนั่นเองครับ นี่ครับธุรกิจเกิดรายได้เกิดทันทีครับ และมันเป็นรายได้ที่คุ้มค่ามากๆบอกเลยครับ วันนี้ครับโค้ชยอมที่จะเหนื่อยเดือนที่หนึ่งเดือนที่สองเดือนที่สามเพราะว่าตั้งเป้าหมายโค้ชจะเหนื่อยแค่สามเดือนแรกครับ แล้วหลังจากนั้นรู้ไหมครับเดือนที่สี่เป็นต้นไปโค้ชจะเกษียณในธุรกิจนี้ได้แน่นอนครับ เกษียณแล้วแต่รายได้โค้ชจะไม่เกษียณครับ มั่นใจมากๆครับ ถามว่าธุรกิจ แอปพลิเคชันมีตังนี้ เราควรมาทำตอนไหนดีคำตอบคือควรมาทำตอนนี้ เดี๋ยวนี้เวลานี้ครับนะเพราะงั้น มาตอนนี้เลยครับเขาเรียกยุคบุกเบิก รุ่นบุกเบิก ยุคแรกเริ่มนะครับนะ ก่อนที่มันจะดัง Talk of the Town อีกสามเดือนหกเดือนข้างหน้า ก่อนที่ทุกคนจะเข้ามาทำกันเยอะมากมาย แล้ววันนั้นเราอาจจะปฏิเสธไม่ได้ก็ได้ครับ เพราะว่าวันนี้โค้ชชวนท่าน แต่วันนั้นอาจจะเป็นลูกเมียเพื่อนพี่น้องชวนท่านไฟบังคับ ที่ท่านต้องทำ จะดีกว่าไหมครับ วันนี้ถ้าเรามาเริ่มต้นสร้างธุรกิจนี้ด้วยกันในวันนี้เลยครับ เป็นรุ่นบุกเบิกครับเขาบอกว่ารุ่นบุกเบิกมักร่ำรวยถาวรแน่นอนฟันธงนะครับ เอาละครับ ใครฟังถึงตรงนี้ครับ เลิกสงสัยครับ เลิกลังเลครับ แล้วตัดสินใจเข้ามาร่วมเป็น partner ในธุรกิจแพลตฟอร์มใหม่แอปพลิเคชันมีตังนี้ด้วยกันครับ ติดต่อมาที่ ไอ ดี ไลน์ข้างล่างครับ และลิงก์ไลน์ข้างล่างครับ เข้ามา ยินดีต้อนรับล่วงหน้าสำหรับทุกท่านครับ สวัสดีครับ